กราบสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนว่าฟังไทยเด้อฟังลาวเด้อต่างประเทศสาวเงินขอกราบสบายดีเนาะมื้อนี้สาวเงินก็ได้โอกาสพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ สาวเงินก็เข้ามาในบ้านเนาะก็ บ้านโคกใหญ่ของเฮานี่แหละเป็นบ้านเดียวกันกับสาวเงินอยู่หั่นแหละเนาะหรือว่าบ้านไอ้เตียงทอง Channel บ้านบ่าวยาว Channel หั่นแหละเนาะเป็นบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวเงินก็ มา ได้ผ่านมาพี่น้องมาเวียกนั่นแหละมาผ่านมาเฮือนอันป้าแวนเนาะนี่เพิ่นก็เป็นคนทุกข์คนจนผู้หนึงหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเฮือนป้าแวนเนาะ เพิ่นอันผัวเพิ่นได้ฮู้ข่าวว่าผัวเพิ่นเสียไปแต่ล้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอัน ก็วาง ฮอดเดือนบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เฮือนป้าแวนนี่แหละเฮือนของเพิ่นเนาะก็เป็นที่ เฮือนที่ทุกข์ยากกว่าหมู่ในอันบ้านโคกใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องแบบทุกข์ยากหั้นแหละเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเรื่องราวชีวิตเพิ่นน่ะเป็นจังใดเนาะมื้อนี้ก็ได้โอกาสเฮาผ่านมาก็ได้ แวะถ่ายเพิ่นเนาะแวะเข้าไปสอบถามเพิ่นเนาะว่าชีวิตเพิ่นเรื่องราวเพิ่นเป็นจังไดเฮาก็รู้จักเพิ่นมาแต่น้อยๆหั้นแหละแบบว่าเคยเห็นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ทุกข์ยากหลายเนาะพ่อพี่น้อง ขี้อีโตนเพิ่นได้เลยแบบว่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้อง ให้เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเลยเนาะนี่ เนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็เฮือนซานของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นเฮือนซานของเพิ่นเพิ่นนั่งอยู่เทิงเฮือนเพิ่นเดี๋ยวเฮาสิไปถามเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นนั่งอยู่เฮือน เทิงเฮือนผู้เดียว สบายดีป้า
สบายดี
โอ้ย ป้าชื่อหยังเนาะ ชื่อป้าป้าแวนเนาะป้าแวน
ชื่อกระเวน โดย
ตัวนี้อายุสักปีแล้วป้า
ห้าสิบ
โอ
ห้าสิบ้ปลาย
ห้าสิบปี
อืม
วันนี้เจ้าอันอยู่กับไผถูกมือเนี่ย
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อืม
อันลูกผัวได้สะ
ลูกผัวก็ตายเด้วังอันนี้นี่น่ะตายเดือนหลังน่ะ
โอ้ผัวนั้นเสียแล้ว
อืม
ลูกได้สะลูกได้จักคน
ลูกก็ช้ำหักเขาดูเฮือนไผเฮือนมันน่ะ
โอ้เอาลูกเอาเมียไปแล้ว
อืมเอาลูกกับเมียไปละ
โอ้ โดยโดย วันนี้เจ้าอยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียว
ข้าวน้ำได้เจ้ากินใช้บัดเนี่ย
ขอกินน้ำมันน้ำเมืองหั่นแหล้ว
โอ้
ขอกิน
ข้าวน้ำก็บ่มีเนาะ
อืมมื้อไหนวันศีลวันพ่อมากะ นุ่งจกขาบาทนะพ่อขอขาบาทนะพ่อ
โอ้ โดยโดย
มากิน ได้กินไปสิแล้ว
โอ้
ทุก บ่มีได้ค่ะอืมอยู่คนเดียว
นอนอยู่คนเดียวติ ไฟผ้าหยังก็บ่มีได้เนาะ
บ่ไฟฟ้าก็บ่มีหยังก็บ่มีแล้วว่าบ่มี
อันน้ำเจ้าอาบเจ้าใช้ในแต่ละมื้อได้สะ
ใช่น้ำเอื้อยนะ
โอ้เฮือนใกล้นี่
อืม
โอ้
มันเถื่อกับประคออ้อมกลางบ้านมัน
อืมใช้ไฟตะเกียงบ่อันกินข้าวกินน้ำนะ
อืม
อืม
ใต้ไฟตะเกียงนะ
อยู่ผู้เดียวติลูกหลานก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามเบิ่งบ่
อยู่คนเดียว บ่ เขาบ่ได้มา
โอ้ มันนี่อัน อันผู้อันลุงเราผู้ผัวอันที่ตายไปแล้วก็ที่เสียไปแล้วเฮ็ดบุญนำเลาบ่วันบัด
เฮ็ดแล้ววันแล้วเขาแล้วน้ำแล้วสิเฮ็ด
อ๋อ เราก็เสียไปได้อันได้จักเดือนเด้
เดือน เดียวแล้วเดือนอันเบิดแล้ว
อ๋อหากก็เสียไปเนี่ยนะเนาะเราก็จำบ่ได้แต่ได้ยินอยู่ว่าอันเสียว่าแต่ว่าเราจำบ่ได้อะนะ
อืมหากระเทียไป อืม อืม อืม
เป็นหยังอันทำอิฐนะอันเราจึงเสีย
เป็นอีกนะ เลือดปากเลือดปากเลือดดังออก
อ๋อ
ออกแล้วก็ไปกวดเพิ่นไปกวดทุกชรานี่เพิ่นว่าเอาบ่ได้ เอาบ่ได้มันออกแห้งแล้วเพิ่นส่งไปห้องหมอเมือง
อ๋อ
ส่งไปแล้วไปกวดเพิ่นอาโกเบิ่งว่า เป็นปอด พุ่นสิเริ่ม
อ๋อ
ว่าน้ำท่วมปอดพุ่นสิเริ่มท่วม
อันเฮิงเติบบ่อันเราเป็นโดนเติบบ่
เอาตอนอันเบาเตียงเพิ่นช่วยเด้
อ๋อ
ตอนนั้นเนาะเนาะ
ตอนนั้นคือว่าอืมเราไข้แน่แล้วบ่
ตอนเราเช็ดบุญใหญ่นะ
อันตอนนั้นว่าไอ้เตียงมาเขามาซอยแล้วคือว่าไข้แน่แล้วบ่ว่า
อืมใครในแล้วตอนนะ รักกลับเป็นอีกแล้วแบบไปเกี่ยวหญ้า
อ๋อ
ไปเกี่ยวหญ้ามาแบบ เห็นมันตะกบร่นลงแบบกินมันตะกบ ก็กินมันนมผมเนี่ยเพิ่นบ่ให้กินมันไม้นะ
อ๋อผิดเนาะ
มันจะพิษตัวนั่นมันนะอืม
อ๋อ
พิษจะห้างข้อท้องข้อใส่แล้วก็ข้าหันมากก็นักเลยแบบ
อ๋อ
เป็นเลย
เราอันเราเสียกลางคืนแน่เนาะ
อืม
มีพี่มีพี่น้องมีอันหมู่มาเผามาหยังอยู่บ่
แต่อัน แม่ว่าเกิดเอ้ยน้องทั้งเพิ่นกับเพิ่นหลังนี่แหละมา นี่เพิ่นนี่แหละ
อ๋อมีก็บ่หลายเนาะเอ้ยน้องเราบ่หลาย
อืมนี่กับไร ไปปลุกหมู่กับหมู่บ่มาไปฝนตกแน่ ไปประกาศบัด
อ๋อ
ผมฝนตกแห้งบ่แห้ง มันไผก็บ่อยากได้ยินบัด
แนวยามไร่ยามนาเนาะไผก็นอนไร่นอนนา
กับน้ำก็ดัง อืม ยามให้มันน้าบัดมื้อเช้ามาว่าสิให้เพิ่นประกาศอีกว่า ไผผ้าบ่มา
อ๋อ
จึงชวายพี่แล้วจึงเพิ่นยะพ่อประกาศอีก เป็น
โดยโดย
ผู้จักผู้บ่จักนะ
คนบ่หลายปานใดบ่หรือว่าแนวใด
อืมคนบ่หลายไปได้หัก ว่าบ่หลายก็สมควรอยู่
อ๋อ
บัดผู้ใดเขาจักบัด คนบ่ตกป่าแล้วเพิ่นมา
อ๋อ
เขามาอีกเขามากินทานมากินทานอยู่ล่าง
จน คอนจนไปตกปลาได้ก็ยังมาติ
อืมคนตกป่าแล้วก็มาครับ คือเขาคือชมชานนะ แล้ว
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวติ
อืม อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว บ่มีมันทุกข์มันยากที่แหละอืม
จักคงเฮ็ดเนาะ
ที่แหละแบบ
หากอันไร่นาเจ้าได้จ้ะบ่ได้มีบ่
อืมบ่มี
ไร่นาก็บ่มี
บ่มีขอกิน
มีแต่ขอกินนะเนาะ
อืมมีแต่ขอกินตลอดนะ
ขาด ขาดเรื่องข้าวน้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
หยังก็ขาดเนาะอยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวนี่
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว
อันนี้ก็ คือเรือนชานของเราหั้นแหละนี่
อืม ชาติที่แล้วทุก
นั่นแหละ พุ่นเนาะพี่น้องอันบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม ฝนตกลงกับน้ำท่วม
อ่า อันนั้นก็อูน้ำเนาะนั่นจอก
อืมจักมือใดแล้วอันมันสิลง
อ่าเรือนชานก็เฮ็ดมาจักปีแหละอันเรือนอยู่นี่
เดือนกัน ตั้งแต่ ชาวบ้านเฮ็ดให้ปีที่พิษ
อัน โอ้ชาวบ้านเฮ็ดให้บ่ได้แม่นเฮ็ดเองอีก
อืม เฮ็ดให้เบิดบ้าน
โอ้ชาวบ้านเก็บรวมกันนะเนาะ
อืมอืม
ชาวบ้านเก็บรวมกันแบบอันทางรัฐเพิ่นมาช่วย
เก็บ นั่นอืมอืมเก็บหันเก็บมีร่วมกันแล้ว ชาวบ้านน่ะมาเฮ็ดให้
โอ้
เฮ็ดในเบิดบ้านเบิดบ้านใจแชงเบิดแล้ว
จังได้ส่ำนี้เนาะ
อืมจึงได้อยู่ฉันนี่
อันซั้นก็บ่มีบ่อนอยู่ซ้ำ
ฉันก็บ่ได้ ฉันก็บ่ได้อยู่
น้ำ หยังบ่มีติน้ำมันใช้น้ำหยังน้ำหยังใช้น้ำหมู่
อืมใช่น้ำมู
อ๋อ
น้ำกินก็ไปตัก
ตักใช้น้ำสร้างผู้จะไปตักอ๋อ
อีช่าง อืม ช่างให้เพิ่นแล้วไปตักมากิน
ไปตักน้ำสร้างมากินเนาะพี่น้อง
อืม
อยู่แคมป์ทุ่งนาพุ่นแหละเราไปตักมากินอยู่ผู้เดียว
นี่แล้ว อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว
นอนก็นอนผู้เดียวกินผู้เดียว
ลูกเต้าก็บ่อัน
อืมลูกเต้าก็ชี้แล้ว
ไปอยู่
อยู่เป็นเฮือนไผ่ชาติมันเบิดน่ะ
บ้าน อ่า
อยู่ที่แล้ว
อันนี้ ไก่จะบ่อันนี้ค่ะอันนี้
อืม
มีเท่านี้ได้ไก่ค่ะ
อืม
ไก่สี่ตัว อันนี้อันงัวเจ้าน่ะมีสองตัวแม่นบ่
มีสองโต
อันตะกี้ก็มีสองตัวบ่ด้วยได้
ตะกี้สี่โตหักขายแล้วขายปัวแล้วเนาะ
อ๋อผัวเป็นนะเนาะพี่น้อง
ตะกี้นะอืมของเราเป็นนี่เราเป็น
ผัวเราเป็นอ๋อเราเป็นแต่
แบบว่าอันบ่อนั่นนะ
แต่ขายปัวเล่าบัดนี้ค่ะ
อืม
ปัวก็เบิดความปัวได้เนาะ
เบิดความปัวเบิดความสามารถเลย
ได้พยาธิ
รักก็จนไปสิแล้ว
มีแต่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเลาได้บัดนี้เนาะ
อืมนี่ตายเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำเล่าแล้วแลเขาแล้วน้ำพุ่นได้เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญก็เอางัวนี่แหละเนาะ
อืม
อ๋อ
งวยนี้แหละขายแล้วก็บ่มีบัดนี้
อันตอนเราเสียได้จะเอาชิ้นใช้มาเฮ็ด
เอาช่างเอา ล้านหนึ่งอืมชื่อเอาช่างอันนั้นบักก้า
ชื่อเอา อ๋อ
ช่างเอาน้ำเขาเนี่ย ชื่อล้านหนึ่ง
อ๋อ
ช่างเอาน้ำมัน เดินมามันก็มาชง เดี๋ยวเป็นหีบเป็นโลงนี่เพิ่นเอามาก็เพิ่น เพิ่นช่วยน้ำดอก
อ๋อเพิ่นช่วยจั่งได้
อืม
อ๋อ
เพิ่นช่วยแล้วจังได
อันนี้เนาะพี่น้องนี่แหละเป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนของเรานี่
อืม
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวนี่ก็เป็นเชื่อบนอยู่บ่อนนอนน่ะใช้ไผ่ตะเกียงเนาะพี่น้อง
อืม
พื้นไผ่ก็บ่มีน้ำเพื่อน้ำซานนี่ก็ได้
อืมนี่แหละ
อยู่ผู้เดียว โหสิเฮ็ดจั่งใดเด้
อืมก็อยู่มีพื้นมีภัยเฮือนแล้วจักมันสิลงมือหลังน้ำท่วม
เฮือนก็น้อย
อืม
เฮ็ดมาแต่เหิงหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วแต่ใช้บ้านเฮ็ดให้เพิ่นแล้วแต่ว่าแต่เสงปุ๊บให้ผมนอให้ผม
เฮือนชานก็ได้ อันนี้งัวน่ะเจ้าไปเกี่ยวหญ้ามาให้กินอยู่นี่ได้เลี้ยงผู้เดียวแน่เนาะ
อืม อืมอยู่ผู้เดียวแล้วไปเกี่ยวหญ้ากับป้านี้
โอ้ย
ผู้เดียวผูกไว้ ตอกไว้แล้วก็ไปไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวตอง ที่แล้ว
อืมอันนี้นั่นเงินเฮาเองอันนี้เฮาคิดว่าเจ้าพอได้ไปซื้อกินเด้อสามพันกีบเอา
อืม อืม รู้
เดี๋ยวอวยพรให้เฮาแหน่เด้อ
แล้วทุก อืม มาช่วยคนทุกข์คนยาก ห่างให้มีให้ไปหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดยสาธุ
แล้วอืมให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้หาเงินให้มันได้กว่าหัน
อืม โดยโดย
อืม
นี่ก็เป็นเงินเราเองเพราะว่าเราช่วยได้ซำที่ที่เรามีหั้นแหละเพราะว่า
แล้วอืม มาช่วย อืม
มันยังบ่มีผู้สนับสนุนบ่มีผู้
มาช่วยเหลือคนทุกข์คนยากอยู่ได้ไร
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นฝากมาหั้นนะเราก็
อืม
เงินเราเองเราก็เป็นครั้งแรกนั่นแหละที่มาถ่ายนี่
อืม อืมอืม
เงินเรายังบ่มี ยังบ่มีอันผู้ใหญ่ใจดีเราก็บ่มี
ให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย
โดยโดย
ให้มีกว่านี้
โดยสาธุ
อืม
เฮาก็บ่มีหั้นแหละเป็นเงินเฮาเองเฮาคิดโตนเจ้าก็เอาให้ซาวพันกีบเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่มีเฮ็ดจั่งใดแหละช่วยได้ก็ช่วยกันไปเนาะเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
อืม อืม อืม
เพราะว่าอันทางผู้ใหญ่ใจดีหยังเพิ่นก็ยังบ่ได้รู้นะยังบ่ได้รู้จัก
อืมอืม
ตอนนี้ก็ขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทั้งข้าวหยังนั่นแหละ
อืม ขาดนะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ข้าวน้ำก็ขอกินเนาะพี่น้องไร่นาตากล้าก็บ่มี
ขอกิน อืมให้หน้าตะกร้าก็บ่มีพอให้
โดย
ขอกินน้ำบ้านน้ำเมืองมือแล้วว่ากินวันพ่อลงไปขอเขาเนี่ยพอมากิน
โดยโดย
เห็นแล้ว
จักเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืมนั่นเถื่อกูมือนี่ก็ ก็ขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นข้ออะไรตามใจแล้วก็ให้
อ๋อแนวอยู่ผู้เดียวเนาะเฮ็ดได้ใด
อืม อืม
คิดมาหั้นแหละว่าไผเด้อยู่ผู้เดียวข้าวน้ำก็บ่มีบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดจ้าสงสารเพิ่นหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไผอันที่ใจบุญก็ทักมาได้เนาะทางเพจของสาวเงินที่เอาลงไว้นี่แหละ แต่สงสารเพิ่นหลายขาดหลายสิ่งหลายอย่างหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่หรือว่าใจเจ้า
บ่ได้อยู่ดีมี น้ำขาแล้ว
เอ้าเจ็บอยู่ อ่า เจ้าอย่าให้แหม <laughs> เห็นหยังเด้อบัดนี้ เป็นหยังอันขาเจ้าเว้านะ เจ้าเป็นหยังอันนำขาเจ็บขาบ่
เจ็บขา
อ๋อเพิ่นให้เนาะพี่น้องจ้าสงสารเพิ่นหลายหั้นแหละ แนวนำบ้านนำเมืองเราก็มีแต่เพิ่นแหละที่ว่าทุกข์ยากเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีไผเบิ่งแยงเนาะ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวพ่อพี่น้องเอ้ยหากินขอข้าวขอน้ำชาวบ้านกินในแต่ละมื้อแต่ละวันพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะเฮือนชานของเพิ่นก็ได้ เอาเจ้าอย่าให้แมวถามไปหั่นเด้ อย่าให้ อดทนจั่งใด จั่งใดก็ ยังมีชีวิตอยู่ก็อดทนต่อไป อ่าซั่นเฮาอั่นเมื่อก่อนเด้อบัดนี้ กลับก่อนบัดนี้ มันค่ำแล้วเฮาสิออกนาพุ่นแหละเฮาก็ โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เฮาก็ออกมาจากเฮือนป้าแว่นไปที่เรียบร้อยเนาะเฮือนเพิ่นก็หลังน้อยๆได้ขาดๆเนาะพ่อพี่น้องพาก็ขาดบ่ได้เป็นไปจองน้อยๆเนาะเป็นเฮือนที่หลังหนึงที่ทุกข์ยากจนในหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านโคกใหญ่ของเฮาเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ จะคิดเว้าในใดเนาะแบบว่าทุกข์ยากแฮงกว่าหมู่นะข้าวน้ำก็ขอกินเนาะพ่อพี่น้อง บ่มีนอนกินอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง นอนผู้เดียวกินผู้เดียวเนาะใต้ไฟตะเกียงน้ำใส่ก็บ่มีน้ำกินก็ไปตักเอาน้ำสางอยู่ทุ่งนาพุ่นแหละพ่อพี่น้อง ก็ไปว่าสงสารแฮงเลยพ่อพี่น้องเพิ่นก็ไห้เนาะ เฮาเข้าไปถามเพิ่น เฮาเข้าไปถามเพิ่นเพิ่นก็ไห้เนาะพ่อพี่น้อง เข้าไปถามเพิ่นก็ไห้แล้วก็พยาธิเพิ่นตอนนี้ก็เจ็บขาเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังอะเพิ่นไห้เนาะเพิ่นแบบเว้าบ่ออกอะนะพี่น้องเพิ่นเจ็บขาเพิ่นเนาะตอนนี้ก็คือผัวเพิ่นเสียไปประมาณเดือนหนึงเนาะพ่อพี่น้อง ลุงสมหั่นแหละที่ไอ้เตียงทอง Channel ไปช่วยเนาะแต่ว่าเงินคำที่ไอ้เตียงทอง Channel เพิ่นไปช่วยได้คือเบิดเลยแหละเพราะว่าบัวเนาะปิ่นปัวผัวเราหั่นแหละ ตอนนี้ผัวเราก็เสียไปแล้วเนาะเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยน่าสงสารแฮงเนาะเพิ่นพี่น้องจนชุดในหมู่บ้านก็ข้าวน้ำก็ขอกินเนาะ แนวอยู่แนวกินนี่ก็ขอกินหั่นแหละเนาะเพิ่นพี่น้องหากินธรรมชาติหั่นแหละเนาะขุดกบขุดเขียดไร่ก็กินบ่ ไร่ก็คือบ่ได้กินเนาะเพิ่นพี่น้องก็ตาสงสารพอสมควรหั่นแหละเนาะเพิ่นพี่น้องมื้อนี้สาวเงินก็เข้ามาในบ้านเนาะ เข้ามาในบ้านมาเวียกหั่นแหละได้ผ่านไปเฮือนเราก็ได้มีโอกาสถ่ายเนาะเพิ่นพี่น้องเห็นเรามาแต่ น้อยๆก็แบบว่าสงสารเราหลายหั่นแหละมื้อนี้ก็สาวเงินได้เฮ็ดยูทูบมาก็ ถือโอกาสได้ถ่ายเอาเราเนาะเพิ่นพี่น้องก็น่าสงสารหลายเนาะเพิ่นพี่น้องป้าแว่นนี่ก็ได้ แต่ก็เป็นใจโตเนาะเราก็ขาดหลายสิ่งหลายอย่างหั่นแหละคือว่าเนี่ยเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮือนน่ะก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นแบบบ่แม่นผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าอันในบ้านตาแสง เก็บ เบิดบ้านเบิดเมืองเนาะจังได้เฮือนเราส่ำนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันว่าบ่เก็บกันก็เราก็บ่มีเฮือนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่แม่น สิบปลายปีแล้วจักเฮ็ดเฮือนเราก็เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิลงมือไหลเฮือนก็ได้เฮือนซานลานแป้นน่ะก็บ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องหลอกลอยบ่ได้เฮือนซานลานแป้นก็แบบว่า จนแห้งอะนะว่าซั่นซะโอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้สาวเงินก็กลับไปหน้าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาก็ค่ำแล้วเนาะมา มาซื้ออัน ของในบ้านนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง มาเวียกเนาะเดี๋ยวสาวเงินก็ สิกลับไปหน้าได้ค่ำแล้วเนาะตอนนี้ก็สิย่างออกไปหน้าเนาะพ่อพี่น้องนี่เขามาในหมู่บ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ้านของสาวเงินเองนี่แหละจนที่สุดในหมู่บ้าน คือไอ้ เตียงไปซอยได้เนาะพ่อพี่น้องโอเคเนาะพ่อพี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปเด้อเนาะพ่อพี่น้องสำหรับใครที่เฮ็ดช่องหลังนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวเงินเนี่ยเนาะ โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวเงินเด้อเนาะพ่อพี่น้องสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องสาวเงินก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้เนาะของอันเงินคำเล็กๆน้อยๆก็ ใจบุญอัน เต็มใจเอาให้อะนะเนาะพ่อพี่น้องช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะมีก็สำใดก็ช่วยสำนั้นเนาะพ่อพี่น้องโอเคพ่อพี่น้อง บ่หลายเนาะคำไหนย่างไปหน้าก่อนพ่อพี่น้องสบายดีสบายดีครั้งที่สองเด้